ฉันแหล่ดีว่ามีใครดูไหม สวัสดีค่ะ
ได้ไหม
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาไลฟ์สดเป็นครั้ง ทุกคนคะ สะดุดไหมคะ สะดุดไหมคะ ใครอยู่มั่ง ขอรายงานตัวหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ใครอยู่มั่งเอ่ย ใครดูอยู่มั่ง สวัสดีค่ะ เราชื่อนัตตี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องของ NutChen Channel นะคะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะทำไมเรากดไม่ได้ใครดูอยู่บ้าง ใครอยู่บ้าง ใครอยู่บ้างจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นการไลฟ์สดของนัตตี้ลองไลฟ์สดดูนะคะทุกคน มันติดไหมคะทุกคนคะ ติดไหมเอ่ย เพิ่งหัดไลฟ์สดค่ะ ติดไหมคะ ติดไหมคะทุกคน คอมเมนต์มาหน่อยเร็ว ติดไหม ติดไหมจ้า สะดุดไหม สะดุดไหม ติดไหม สะดุดไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อนัตตี้นะคะ วันนี้เราก็มาไลฟ์สดในช่อง NutChen Channel ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ใครดูอยู่คนหนึ่ง ขอบคุณนะคะ มันสะดุดไหมคะ สะดุดไหมคะ <sighs> สะดุดไหมคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนอยู่ในช่อง NutChen Channel นะคะ สะดุดไหมคะ สะดุดไหมเอ่ย ขอถามหน่อย ขอถามทุกคนหน่อยนะคะ ว่าสะดุดไหม สวัสดี3คนนะคะ สวัสดีค่ะ สะดุดไหมทุกคน ฮะ ไป อ่ะ
เจ้าหน้าที่ของผมที่ว่าเป็น ในช่องมันเป็นการติดต่อไป แต่ผู้เชี่ยวชาญ500ในโซเชียลเพื่อแจ้ง
ทุกคนนะเพิ่งหัดไลฟ์สดใน YouTube นะคะ Twitter เธอไม่เล่นใช่เหรอนะ
มันแจ้งมาตลอดเลย 9ผู้ติดตาม
เดือนที่แล้ว9คนอ่ะ เดี๋ยว
คือ
พูด
นาที
เดี๋ยวก็เดือนที่แล้วใช่ไหมเห็นเดือนนี้มาก
เขาแจ้งเจ๊ๆคือเดือนที่แล้ว
อ่า
เขาแจ้งว่า
สวัสดีนะคะ400คน <laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง NutChen Channel นะคะทุกคน วันนี้เราก็แก้ปัญหาการด้วยการแบบ คือทุกคนเข้าใจไหมว่านัทอะคือไลฟ์สดไม่ได้นะคะ คือนัทอะคือพยายามทำให้ยอดมันถึง1,000คนใช่ไหมคะทุกคน เพื่อให้นัทไลฟ์สดใน YouTube แบบในหน้า YouTube ได้ใช่ไหมคะทุกคน ตกลงเอาไปเอามานัทไลฟ์สดที่หน้าไม่ได้นะคะทุกคนนัทต้องมาไลฟ์สดหลังบ้านนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีที่เข้ามาให้กำลังใจนัตตี้นะคะ ใครดูอยู่บ้าง ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อยเร็ว คือวันนี้เราก็เป็นไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ที่ว่าเราอยากจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆเขาดูนะคะว่าเราก็คือนัตตี้คนสวย <laughs> นัตตี้คนสวย สวัสดีพวกพี่ๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ หรือพวกน้องๆนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนเลย เป็นไงบ้าง กินข้าวกันหรือยังเอ่ย คุยกันบ้างเร็ว คุยกันบ้างเร็ว สายตี้ สายตี้ สบายดีกันหรือเปล่าคะ โควิดเป็นยังไงบ้างเอ่ย พื้นที่ไหนลำบากบ้าง เดี๋ยวให้ปลากิน ใครบอก ใครบอก ใครบอกเราเราให้ปลากิน พื้นสบายดีกันไหม สะดุดไหมคะ ขอถามหน่อยว่าสะดุดไหม น่าจะสะดุดนะ เพราะว่ามันไลฟ์สดในหลังบ้านไง มันต้องสะดุดอยู่แล้วเนาะ สะดุดไหมคะ สวัสดีคน500คน <laughs> สวัสดีคน500คนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจให้นัตตี้ทำคลิปลง YouTube นะคะ เดี๋ยวน่าจะทำคลิปแบบน่ารักน่ารักลง YouTube บ่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะนัทกำลังแก้ปัญหาอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าคลิปนัทโดนติดลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยประมาณ10กว่าคลิปได้นัทกำลังลบลบลบอยู่นะคะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยจ้า กินข้าวกันหรือยังเอ่ย กินข้าวกันหรือยัง ไม่มีใครคุยกับเราเลยเนาะ ทักได้นะคะ ทักได้ คุยได้ค่ะ คุยได้จ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาเป็นเพื่อนใหม่กันจ้า เคยดูอยู่มั่ง แนะนำตัวหน่อยเร็ว ตอนนี้พี่เชนกำลังแก้ปัญหาอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าคลิปนัดโดนติดลิขสิทธิ์ประมาณ10กว่าคลิปนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังลบคลิปออกอยู่ค่ะ ดู YouTube อะไร โดนติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน 13 คลิปทุกคน โอ้ย เจ็บหัวไปเลยจ้า ถึง เพราะว่าถ้าติดมัน
เนี่ยมันลงเรียน
ร้องเรียนไปว่า ร้องเรียนไปว่าอะไร
แต่ยังไม่หลบหมดใช่ไหม
เป็นลบเกือบหมดแล้ว
มันขึ้นมา
ร้องเรียน
โรงเรียนนะ
ทุกคนคะถ้าคลิปมันขึ้นแบบ
โรงเรียนการจ่ายชิดอ่ะ
ว่า ใช่ มันร้องเรียนการติดลิขสิทธิ์มันเขียนอย่างนั้นเลย
ติดเลยอ่ะ
การใช้สิทธิ์ มันร้องเรียนการใช้สิทธิ์
เออแล้วที่บอกนี่
YouTube ไม่แจ้ง
มีแต่จมอย่างเดียว
ชมว่า
พัฒนาในทางที่ดีขึ้นมา
ทุกคนว่าหน้าเราบานไหม หน้าบานไหม คือที่บ้านเราอ่ะมันจะเป็นไฟสีส้มนะคะทุกคน แล้วทุกคนก็จะเห็นหน้าและสีส้มๆนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้พี่เชนกำลังแก้ปัญหาอยู่นะคะ แก้ปัญหาโดยการที่ว่าดูคลิปที่ว่าเขาแบบให้ดูนะคะว่า โอ๊ย พวกติดลิขสิทธิ์จะทำยังไงนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คลิปนัดติดลิขสิทธิ์ประมาณ13คลิป เซ็งมาก สวัสดีชาวโลกนะคะ เราชื่อนัตตี้นะคะ ส่วนพี่เชนนั่งอยู่ ลวง ใส่เพื่อนหน่อย ทักทายหน่อย เฮโย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครชัย ใส่ยังได้ยัง โดนติดลิขสิทธิ์ทำไงดีอะทุกคน เซ็งยัง คุยกันได้นะคะ เป็นเพื่อนใหม่กันได้นะครับ สวัสดีครับ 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 คุยทุกคน คุยอะไรก็ได้เร็ว ยังแบบเขียนให้กำลังใจเราหน่อยเร็ว เราเพิ่งทำช่อง ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม แต่ถ้าสมมติต่อไป ถ้าสมมติเราดังเราจะไม่ลืมพระคุณเลย ได้หรือเปล่า
ยินดีด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวทำไง
เราเชียร์มาตลอดวันนี้มาถึง และเราก็หวังว่าคุณคิดเหมือนกัน คุณทำได้ดีมาก และเรายินดีกับคุณจริงๆ
เมื่อวานคืนของฉันเพิ่ง เดี๋ยว
เราขอบคุณที่
ขอบคุณก็แบบยิ้ม
เขาส่งมาขอบคุณเรา
เดี๋ยว นี่เลย ยิ้มจ้ะ
ถูกตำแหน่งที่มี ดังนี้ ถูกบางทีมันก็อะไร มันผิดไป รับรองมากมาก
<coughs> สวัสดีค่ะ ไม่มีใครดูเราอยู่เลยเหรอ ตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงมั่ง โควิด ทำให้พวกคุณลำบากหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับเราโควิดก็ทำเราลำบากมากเลย เพราะเรา ไม่ได้ขายปลาเลย ตลาดมันปิด ทุกคนคะ คือตลาดนัดปิดนะคะ ทุกคน ไม่ได้ขายปลานะคะ ทุกคน เราเป็นแม่ค้าพ่อค้าขายปลานะคะ ทุกคน ขายปลาปลีกและส่งนะคะ คือตลาดปิดหมดเลยนะคะ พัทลุง ไม่รู้จะขายที่ไหนแล้ว แล้วก็ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็พยายามทำ คือพวกเราว่างนะคะ เราก็เลยพยายามทำคลิปลง YouTube ให้ดีนะคะ แล้วก็ใครที่ดูคลิปใน YouTube หรือ คลิปใน TikTok หรือใน Facebook นะคะ นัทต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้าไปดูนะคะทุกคน เพราะว่านัทเป็นกำลังใจของพวกเราด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า พวกเราแบบ ไม่รู้จะหาเบี้ยจากไหนแล้วทุกคนเข้าใจไหม เพราะว่า ชีวิตมันช่างลำบากเหลือเกินทุกคนเนอะ <laughs> แหล่งใต้เหรอ แหล่งใต้ลาวเลย เราไม่ใช่คนใต้นะคะทุกคน เราไม่ใช่คนใต้นะคะ แต่พูดใต้ก็ไม่ได้ พูดไม่ได้เลย จริง ไม่ได้โกหก เราไม่ใช่คนใต้นะคะนัดได้แฟนใต้ค่ะ แต่เราไม่ใช่คนใต้นะคะ เราเป็นคนกาฬสินธุ์ คนกาฬสินธุ์นะคะ แต่ว่าได้แฟนพัทลุงค่ะ แฟนเราก็จะเป็นแบบพี่เชนเนี่ย พี่เชนนั่งทำแก้คลิปอยู่ เฮ้ยใจง่วงนอนจัง ทุกคนสะดุดไหม มันสะดุดไหมคะในช่องนั้น ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณสวัสดีเพื่อนใหม่ทั้ง3คนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนัดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนัดนะคะ ดีกว่าคนดู1คน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ต้องกดไลค์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์ให้หน่อยนะช่วยกดไลค์หน่อยจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่กันอยู่นะคะ อีกคนหนึ่ง ถึงจะไม่มีใครดูแต่ว่าเราก็พยายามคุยกับเพื่อนๆอยู่นะคะ สะดุดไหมทุกคน สะดุดไหมคะ ถ้าสมมติใครเขียนมานี่คือขอบคุณผู้มีพระคุณมากๆเลยนะ คือเราอยากจะอ่านคอมเมนต์มั่ง อยากจะมีไอ้ FC มั่ง เข้าใจไหมไม่มีใครดูเราเลย ร้องหวา ร้องดีกว่า ชาตินี้ตอนไหนเพื่อนเขาจะดูเรามั่ง เพื่อนก็ไม่ดู ท้อเหลือเกิน ทำคลิปลง YouTube ก็ทำยากยากแถมมันโดนแบนตั้ง5คลิปอีก คลิปที่ว่านัดตัดคลิปลงไปอ่ะ คือโดนแบนทั้ง5คลิปเลยนะคะทุกคน โอ้ยเหมือนจะร้องเลยทุกคน โดนแบนอีกแล้ว บออยาก เอ้ย เธอเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายคลิปลง TikTok แล้วนะ เรามีงานที่ TikTok แล้วทุกคน เรายังไม่ได้ถ่ายคลิปลง TikTok เลย เราจำเป็นต้องถ่ายคลิปลง TikTok แล้วเนี่ย บอเป็นยัง <sighs> ทุกคนง่วงนอนไหมคะ เราง่วงนอนมากเลย แต่ว่าเราต้องไปถ่ายคลิปอีก ชีวิตเรามันก็ไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้น ฮะ ว่า
ไปแจ้งว่าคนถูกลิขสิทธิ์
มันร้องเรียนหรอก ถ้าร้องเรียนแปลว่าอะไร เธอรู้หรือยังว่าร้องเรียนแปลว่าอะไร
มันขึ้นมาเบอร์
เธอเลยล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั้งหลายนะคะ สวัสดีนะครับ นี่ก็คือตาเรานะคะ ตาจะนอนหลับแล้วนะคะ วันนี้ไม่ใส่ดีเทนเนอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแปรงฟันก่อน แล้วเราก็ใส่ดีเทนเนอร์ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ ฟันสวยมากเลยนะ จัดฟันมา7 ปีนะคะทุกคน ก่อนจะได้ออก สวยจัง สวัสดีครับผม เรามีรักยิ้มด้วยแหละ นี่คือรักยิ้มเรา เดี๋ยวเราจะยิ้มให้ดู เห็นไหม มีสองข้างเลย ก็น่ารักอยู่นะ ก็จะเป็นรักยิ้มเรา เราต้องยิ้มแบบไหนดี ถึงจะน่ารัก <laughs> นะเป็นคนชอบถ่ายรูปแบบนี้นะ จะทำปากจู๋อะ เป็นประมาณนี้นะครับ เห็นหรือยัง ทุกคนอาจจะงงๆนะ ทำไมจมูกเรามันแบบ คือมันโด่งเกินใช่ไหม เพราะว่านัททำจมูกนะคะทุกคน คือทั้งใบหน้านี้ คือนัททำแค่2อย่างนะคะทุกคน นัททำจมูกกับฟันนะคะทุกคน นัทดัดฟันมา7ปีค่ะ แล้วก็ทำจมูกค่ะ ทำจมูก ก็จัดฟัน2ปี เอ๊ะ จัดฟัน7ปี แล้วก็ทำจมูก แค่นั้นแหละ ข้างหน้าก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะทุกคน ทำ2อย่างแค่นั้นเลย บางคนอาจจะว่า บางคนเขาไม่บอกกันนะคะว่าทำหรือไม่ทำนะคะ แต่ว่านัทเป็นคนตรงๆอยู่แล้ว นัทก็เลยบอกนะคะว่านัททำอะไรมั่ง ก็คือนัทแค่จัดฟันแล้วก็เสริมจมูก2อย่างจ้า น่ารักไหม ยิ้มน่ารักน่ายักษ์ คือต้องพูดแบบน่ารักน่ารักหน่อย หน้ายักษ์ <laughs> ไม่ใช่น่ารักนะทุกคน หน้ายักษ์ หน้ายักษ์ ทุกคนง่วงนอนกันหรือยังคะ ง่วงนอนกันหรือยังจ๊ะ สวัสดีนะคะ น่ารักแบบนี้ ทำหน้าเป็ดหน่อย ทำหน้าหมูหน่อย อูดอูด ทำหน้าลิงหน่อย เออทำหน้าลิงไง เออเดี๋ยวจมูกหัก ทำหน้าลิงไง เดี๋ยวจมูกหักนะนัตตี้ คือ ทำหน้าลิง <laughs> ทำไม่ได้ว่ะจมูกมันไม่นะเนี่ยทุกคนเข้าใจไหม มันบิดไม่ได้ <sighs> ทุกคนง่วงนอนไหมอะ เราก็ง่วงนอนนะแต่ว่าเราอยากจะคุยกับ FC ก่อน คือไม่ต้องคุยกับ FC หรอกเราคุยคนเดียวก่อน เพราะว่าเราไม่มีเพื่อนคุยไง จะต้องคุยกับหน้าตัวเอง สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจบกันแล้วเจอกันนะบาย ถ้าชอบเราก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดคอมเมนต์มันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม